และในวันนี้ผมมาอยู่ในทะเลทรายที่สุดแสนจะแห้งแล้งและอันตรายฮะ ซึ่งในที่นี้เนี่ยต้องบอกเลยว่ามีแครอทด้วยกินแครอทสักหน่อย คือมีน้องกระต่ายด้วยนะ เออ น้องกระต่ายสุดแสนจะน่ารัก มีขวาน อ๋อขวาน อันนี้อะไร อันนี้เป็นกระเป๋าฮะ ซึ่ง คือขวานนี่เท่มาก แต่ damage นี่เบามาก ล็อกจอ โอเค ล็อกจอได้ <laughs> คือน้องต่ายโอ้ก้นจุกอะโอเค ได้เนื้อมาฮะ แล้วก็เก็บมา คือเหมือน 99 Nights in the Forest เลย แต่ว่า map นี้เนี่ยน่าจะเป็น 99 Nights in the Desert หรือเปล่า อันนี้ผมไม่แน่ใจจำชื่อ map ไม่ได้แล้ว เอาเป็นว่าในตอนนี้ผมขอกินแครอทก่อน แล้วก็เดี๋ยวเราเนี่ยเริ่มตัดไม้กันดูฮะว่าเราเนี่ยจะได้ไปไกลขนาดไหน ซึ่งในตอนนี้เนี่ยก็ต้องเริ่มตัดไม้ก่อนนะ เออ โอ้ ได้ไม้มา 1 2 3 ชิ้น แล้วก็ โอเค คือผมน่าจะใช้เทคนิคแบบว่าเอาชีวิตรอด 99 วันได้อยู่นะ คือผู้พัฒนาเดียวกันหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ แต่ว่าคือ map มันคล้ายๆกันเลยท่านผู้ชม อันนี้เอามาไว้ตรงนี้ อะ ปลูกไปฮะ แล้วก็ โอ้ อะไรอะ อ๋อ คือเอามาสุ่มแคมป์ไฟได้ เป็นรากไม้ กากไม้ กาก <chuckles> เออ มีแบบนี้ด้วย เราไม่จำเป็นจะต้องตัดไม้ก็ได้นะเนี่ย เออ แค่วิ่งเก็บพวกเศษมงเศษไม้อะไรเงี้ย เอาไปสุ่มแคมป์ไฟได้ เออ ผมว่าแบบนี้เนี่ยก็โอเคนะ เออ นี่ แป๊บเดียวเวล 3 แล้วฮะ ตรงนี้เนี่ยมีบ้านคนด้วยฮะ คือมา ผมมีอาวุธที่ดีที่สุด โอ้ มีกล่อง เออ เหมือนกันเลยนะเนี่ย 99 Nights in the Forest เวอร์ชัน อะไรครับเนี่ย โอ้ กระสุนปืนฮะ ใช้ได้ อันนี้มีอะไรไหม ไม่มีตัวอะไรนะ เอ้ย มีถ่าน มีถ่าน เฮ้ย อันนี้ ผมว่าได้ใช้ อันนี้อะไร โอ้ มีแบบว่ามี scrap ด้วยฮะ บ้านนี้เหมือนจะไม่มีอะไรแล้วเปล่า เออ เหมือนผมเนี่ยจะเคลียร์หมดแล้วนะ ในนี้มีอะไรไหม มีกงมีกล่อง อ๋อ มีตู้เสื้อผ้า อะ เก็บมา แล้วเหมือนว่าบ้านข้างๆเนี่ยน่าจะมีปืนให้กับเรา ใช่ไหม ใช่ อันเนี้ย อ๋อ เป็นเกือกม้า โอเคเอาเป็นว่าเดี๋ยวก่อนอื่นเนี่ยผมขอกลับมาที่บ้านก่อนนะท่านผู้ชม คือ เออ ลืมดูไปเลยว่า ในนี้เนี่ยเราจะต้องเจอกับตัวอะไร แต่ก่อนอื่นอะ ใส่ไป ใส่อันนี้ไป ธงถ่านอะ Scrap เอามาใส่ อันนี้น่าจะเป็นจุด craft ของ ใส่ไป เราเนี่ยมี scrap อยู่ทั้งหมด 3 อัน แล้วก็ตัดไม้มาสักหน่อย คือเพิ่มไม้ เผื่อว่าเราเนี่ยจะต้องใช้แผนที่นะครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยผมไม่มีแผนที่เลย เอาเป็นว่าเดี๋ยวเอาไม้ใส่ไปสัก 3 ต้น แล้วก็เดี๋ยวดูซิ มีแผนที่ไหม น่าจะมีนะ มาแล้วครับแผนที่ชิ้นแรกของเราเอาไว้ตรงนี้แหละ แล้วก็อันนี้มา อันนี้เนี่ยเดี๋ยววางไว้หลังแผนที่แล้วกันนะ จะได้ไวขึ้น คือเนี่ย มืดแบบ คือตอนนี้เนี่ยมีกำไรอะไรกำลังมองเราอยู่ ซึ่งไอ้เจ้าตัวนี้เนี่ยเหมือนว่า จะเป็น ตัวอะไรวะเมื่อกี้ <chuckles> เออ ไม่ทันได้ดูเลยอะ แต่ตัวอะไรไม่รู้ครับ แต่ก่อนอื่นเนี่ยผมคิดว่า คืนแรกเนี่ยเราน่าจะยังไม่เจออะไรเปิด map ได้ไหมโอ้เปิด map ได้ ตรงนี้เนี่ยเหมือนเป็นที่ที่เราเนี่ยยังไม่ได้เปิดใช่เปล่า คือปกติแล้วตอนกลางคืนเนี่ยจะมีหมาเกิดท่านผู้ชมแต่ผมไม่แน่ใจว่าใน map นี้เนี่ยเราจะเจอกับหมาหรือเปล่านะ เออโอ้อันนี้ Scrap เก็บมา อันนี้ไม่ใช้ ไม่มี โอ้ นี่ไงมีกล่อง กล่อง อันนี้เนี่ยผมขอปืนก็ได้ เออ อยากได้ปืนอะ อะไรครับ Animal Fat คือทำอะไรได้ อ๋อ เป็นเหมือนถังน้ำมันใหญ่ เฮ้ย โอ้ เป็นมีดครับ เป็นมีด โอ้ ใช้ได้ คือผมมีอาวุธระยะประชิดแล้วในตอนนี้ เอาเป็นว่า เดี๋ยวเราเนี่ยดู map สักหน่อย ตรงนี้เหมือนจะมีของอยู่นะ เออ เป็นเหมือนเป็นป้อมอะไรสักอย่างหนึ่ง ขอไปดูสักหน่อยว่ามันคืออะไร เหมือนว่าตรงนี้เนี่ยจะเป็นบ้านคนนะครับ เออ อะไร ร้านค้า อ๋อ ตรงนี้เนี่ยเหมือนจะเป็นจุด craft ของท่านผู้ชม เออ อันนี้อะไรอะ เป็นจาน Golden Pants เอาไว้ทำอะไรได้ ตักดิน <chuckles> โอ้ เป็นเอาไว้ร่อนทรายเหรอ เออ เหมือนจะเป็นร่อนทรายนะ เออ ๆ เดี๋ยว ร่อนได้ไหม เออ เป็นร่อนทราย โอเค มาผมร่อนครับ ผมร่อน อ๋อ ให้เราเนี่ยหาของมา ได้เพชร ได้ gem ได้ gem มาอันหนึ่ง โอ้ คือแบบร่อนทราย ร่อนทรายได้ คือมา ผมเซียนร่อนทรายอยู่แล้ว มาครับ คือผมจะร่อนแบบนี้ ร่อนเพื่อหาของมา craft อะไร โอ้ อะไรอะ โอ้ ได้ Scale ได้ อื้อฮือ ได้นี่เดี๋ยว Scrap แล้วก็ได้ Emerald Emerald นี่สามารถใช้ craft อะไรได้บ้างครับ Emerald เหมือนว่า Emerald เนี่ยจะใช้ craft ชุดได้นะ ใช่ไหม เออ แต่ว่าผมใส่ไม่ได้ท่านผู้ชม เออ หรือว่าเราต้อง drop ลงไปเปล่า คือ อ้าว หายไปแล้วได้ไหม <chuckles> คือหายไปแล้ว คือ Emerald ผม คือ Emerald โอเค ช่างมันแล้วกันนะ ผมไม่ craft แล้วช่างมัน ทางนี้เนี่ยยังไม่ได้ไปนะ เออ น่าจะเจอปืนสักหนึ่งกระบอก เพราะว่าจะได้เอาไปเคลียร์พวกแคป โอ้ เกราะหนัง เกราะหนังที่มีคุณค่าและดีที่สุดนะครับในตอนนี้ คือผมไม่มีเกราะไง จะ craft เกราะมรกตก็ไม่รู้ craft ยัง <chuckles> เออ craft ยังไงก็ไม่รู้อะสิ เออ เอาเป็นว่า ก่อนอื่นเนี่ยเดี๋ยวขอหาของ เอ๊ย ข้างบนมีกังหันด้วย หมาตาม อุ๊ย มี Bandage มาครับผม เก็บ Bandage แล้วก็ข้างบนนี้ คือผมไม่รู้ว่าเจ้าวัวเนี่ยมันกลัวไฟฉายหรือเปล่า แต่ว่า เออ มันจะต้องไปหาที่ไหนล่ะทีนี้ ตรงนี้ โอ้ ตอนกลางคืน เฮ้ย อ๋อ นี่เกราะหนัง อันนี้เก็บมา เฮ้ย อย่าตามมาสิเจ้าหมา คือตามไหมเนี่ย ผมจะเปิดกล่อง ขอเปิดกล่องก่อน อย่าตามมานะ ไหนดูซิ โอ้ อันนี้ได้ถังน้ำมันนะครับ เออ แต่ว่าตอนกลางคืนแล้วผมว่าเดี๋ยวเราเนี่ยกลับไปที่บ้านก่อน เพราะว่าผมไม่แน่ใจเจ้าหมูด้วยดิ เออ เจ้าหมูเนี่ยจะโหดหรือเปล่า แต่ก่อนอื่นเดี๋ยว เก็บของเก็บอะไรตามทางไปด้วยครับ ซึ่งนะ เดี๋ยวกิ่งไม้ แครอทอะไรเงี้ย เสียงเหมือน Minecraft เลย <chuckles> เออ เสียงกินแบบ <sniffs> เหมือน Minecraft เลยครับ คล้ายๆกัน ซึ่งตรงนี้ไม่มีนะ เออ พวกแบบว่ากิ่งไม้ เอาเป็นว่าอะ ประมาณนี้ก่อน ใส่ไป อะ เรียบร้อย แล้วก็เดี๋ยวกินอาหารอันนี้ เอาอันนี้มาใส่ ใส่ในนี้ไว้เรียบร้อยครับ ตอนนี้เนี่ยเรามี scrap อยู่ทั้งหมด 7 คือผมสามารถ อันนี้อะไรอะ อ๋อ เต็นท์เนี่ยเหมือนเตียงครับ ซึ่งจะทำการ skip day +1 อันนี้เนี่ยเป็นเวิร์กช็อปทำให้แบบเราอัปเกรดนะ และเหมือนว่ามันน่าจะมีให้ อ๋อ เป็นให้เราล่าแทนท่านผู้ชม คือเป็นเหมือนว่าเนี่ย อันนี้เป็นให้เราล่า เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราเอาตัว location อยู่ตรงไหน คือไหนอะ ตรงนี้เหรอ ดูยังไงวะเนี่ย <chuckles> อ๋อ นี่ไง มีขึ้นโชว์ครับ ประมาณแป๊บเดียวเองอะ เออ เดี๋ยวดูอันนี้ ดูคนนี้ อะ คนนี้มาประมาณตรงนี้ โอ้ ถ้าเกิดว่าผมออกไปตอนนี้เนี่ยผมไม่น่าจะรอดว่ะ คือมันต้องรอเช้าก่อนเปล่า มาเช้าแล้ว ไวมาก คือพูดปุ๊บมาปั๊บ ให้เราเนี่ยตรงไปทางด้านนี้ครับ ตอนนี้เนี่ยผมมีปืนแล้วไง ผมคิดว่าเราเนี่ยน่าจะช่วยได้ ช่วยหรือเปล่าวะ แต่คิดว่าทางที่เขาให้มาเนี่ยน่าจะเป็นทางนี้ โอ้โฮ นี่ไง เออ ใช่แน่เลย มาดิ มา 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 เอา เรียบร้อย ไรเฟิลอีก 1 กระบอก มา แล้วก็เอามีดมา เรียบร้อย ไรเฟิลมาครับ คือเดี๋ยว reload ก่อน มา ตัวนี้ 1 แล้วก็ตัวนี้อีกตัวหนึ่ง โอ้ มีตัวปืนพกด้วยเหรอ โอ้ แต่ตัวปืนพกนี่บางนะ มาเรียบร้อย น่าจะสบายๆ เพราะว่าเราเนี่ยมีปืนพกด้วย มาสิ มาสิ เรียบร้อย คือข้างในมีอีกตัวครับ โอ้ มองเราไม่เห็นด้วย เดี๋ยวยิงตัวไกลก่อนได้ไหม ยิงตัวไกลไม่ได้ ตัวไกลเหมือนจะติดครับ โอ้ ยิงติดแต่ว่าเดินทะลุมาได้ <chuckles> เออ โอเค เอาเป็นว่าในตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวเราขึ้นมาดู โอ้ โอ้ เป็นบอสครับ เขาให้เราเนี่ยล่าบอส มา โอ้ สบายแล้วแบบนี้ คือผมตีทะลุได้ไหม อืมๆ โอ้ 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 แล้วยิงเร็วด้วย มาสิเจ้าบอส เรียบร้อย คือแล้วเอาบอสไปไหนนี่ trophy 1 อัน เอาไปไหน <chuckles> เออ เดี๋ยวผมเนี่ยเอาลองกลับไปที่บ้านดูดิ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าบอสเนี่ยเอาไปทำอะไรได้ คือน่าจะเป็นแบบว่า skip one เหมือนที่เราเนี่ยช่วยเด็กหรือเปล่า ผมคิดว่าน่าจะใช่นะ เจ้าหมา อย่าเข้ามาแบบนี้มันน่ากลัว เอาเป็นว่าในตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวผมมาลองดูก่อนว่าบอสเนี่ยทำอะไรได้ท่านผู้ชม คือ อ๋อ อ๋อ มันจะเป็นแบบการตั้ง trophy แบบนี้ครับ เออ จับบอสมาแล้ว คือในตอนนี้เนี่ยเรายังไม่เจอในส่วนของเจ้าไอ้นั่นเลยนะ เจ้าหมูป่า เออ แต่ว่าผมไม่มีไฟฉายเลยดิ ไม่แน่ใจว่าเจ้าหมูป่าเนี่ยมันกลัวอะไรด้วยท่านผู้ชม ลองยืนอยู่แถวนี้ดิ เผื่อว่าเจ้าหมูป่าเนี่ยจะออกมา คือเราไม่เจอหน้าเลยนะ โอ้ โอ้ นี่ โอ้ นี่ไม่ใช่หมูนะ นี่ไม่ใช่หมูนะเนี่ย ตัวอะไรครับเนี่ย คุณไม่ใช่หมูนะ โอ้ ผมอยู่ในแคมป์ไฟเขายังตบผมได้ท่านผู้ชม คือผมว่าแปลกๆอะไรนี่ คือคุณเป็นใครครับเนี่ย ผมอยู่ในวง <chuckles> โอ้ เกือบตายนะเนี่ย เลือดหายไปเกินครึ่งอะท่านผู้ชม เอาเป็นว่าในเวลานี้ผมน่าจะต้องวิ่งไปต่อ ผมคิดว่ามันน่าจะใกล้เช้าแล้วนะ คือทางด้านนี้เนี่ยผมไม่แน่ใจว่ามันคืออะไรอะดิ เออ ผมมีปืนอยู่ไง ชนเผ่าซาไก มา มา คือเราเนี่ยมีกระสุนปืนอยู่นะ ตรงนี้อีกตัวหนึ่ง โอ้ เป็นธนู เป็นธนู น่าจะเป็นธนูพิษ โอเค แล้วก็เอาศพไปทำอะไร อ๋อ เอาศพไปบูชาเหรอ อ๋อ โอเค คือต้องเอาศพมาบูชาฮะ ทั้งหมดเท่าไหร่เนี่ย ทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 7 8 โห ประมาณ 10 ศพเพื่อที่จะเปิดตรงนี้ คือเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมเนี่ยไปหาศพก่อนนะท่านผู้ชม แถวนี้มีปะวะ เออ แถวนี้มันน่าจะมีนะ และเหมือนว่าทางด้านนี้เนี่ยจะมีฮะ เก็บมาด้วย เก็บศพมาด้วย คือเอามีดบุกไปเลยได้ไหม มา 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 คือผมบุกครับผม ผมบุก ผมบุก เรียบร้อย เก็บมาฮะ คือไม่ไหววะ มีด คือ <chuckles> มันโหดไปหน่อย เดี๋ยวยิงตรงนี้ไปก่อน แล้วก็เดี๋ยวเอามีดเจาะ เรียบร้อย มา แล้วก็อีกตัวหนึ่งตรงนู้น โอ้ ตรงนู้นขวานใหญ่แล้วเนี่ย เป็นจุดบอสหรือเปล่าวะ เออ ตรงนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะ แต่ว่ากระสุนปืนของเราเนี่ยใกล้จะหมดแล้วด้วยดิ โอ้ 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 ใจเย็นครับพี่ เรียบร้อย มา คือตอนนี้เนี่ยเราได้แค่4ศพเองอะ เออ ผมขาดอีกเยอะเลยนะ เดี๋ยวเปิดกล่องดูสักหน่อยเผื่อว่าเราเนี่ยจะได้ของดีๆฮะ ซึ่งผมขอแบบของดีๆได้ไหม อะไรครับเนี่ย โอ้ มีรองเท้าด้วย อ้อ อันนี้คืออะไร อันนี้เนี่ยผมขอ กระสุนปืน อะไรเนี่ย อ๋อ เป็นหน้ากากฮะ โอ้ มีหน้ากากด้วยนะ แต่ไม่รู้ทำอะไรได้ อันนี้อะไร <chuckles> คือของมันก็เยอะอยู่นะเนี่ย เออ อันนี้ไม่มีกระสุนปืนเลยอะ ตรงนี้เนี่ยมีศพที่เรายังไม่ได้เคลียร์อยู่อะ 1 2 3 4 โอ้ เยอะเยอะเยอะ ได้ได้ได้ อันนี้น่าจะเพียงพอแล้วในการที่จะไปเอาไปใส่ตรงนั้นน่ะ แท่นบูชายัญน่ะ แต่ว่า กลางคืนมาอีกแล้ว มันทำให้ผมมีปัญหา เอ๊ย กล่องนี้ผมยังไม่ได้เปิดอะ เออ เดี๋ยวเปิดสักหน่อย มีอะไรไหม ขอดีๆ โอ้ กระสุนปืนพกอะ เออ เออ ตกใจหมด โอ้ มีหมาด้วยเหรอ อืม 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 เรียบร้อย โอ้ เกือบ โอ้ แต่ว่ายังดีนะที่เข้ามาไม่ได้ ไม่งั้นเนี่ยผมอาจจะไม่รอด <chuckles> เออ ผมอาจจะไม่รอดได้นะเนี่ย และเหมือนว่าในตอนนี้เนี่ยผมจะหิวด้วยครับ กินก่อน เออ เลือดลดไม่เป็นไร แต่ว่าท้องหิวนี่ผมซวยแน่นอน เรามี bandage เราใช้ได้เรียบร้อย คือเมื่อไหร่จะเช้า ไปได้หรือยัง คือผมอยากออกไปข้างนอกเต็มที่แล้วเนี่ย คือมันมืดแล้วมันหว้าเหว่นะเนี่ย <chuckles> เออ มืดแล้วมันหว้าเหว่ และในตอนนี้เข้าสู่ตอนเช้ามาสดใสแล้วครับ ซึ่งแน่นอนว่า เราเนี่ยจะต้องมาทางนี้ ทางนี้ เออ ใช่ เพราะว่าเราเนี่ยมีศพแบบว่าพวกมนุษย์ มนุษย์อะไร มนุษย์ทะเลทรายเยอะ คือผมเนี่ยก็สามารถเอาไปใช้ได้ โอเค เดี๋ยวดู map ไปด้วย ไหนมาดูซิว่าเราเนี่ยจะได้อะไรบ้าง อืม อืม มาครับ อย่าบอกนะ ที่นี่คือที่ไหน ที่นี่คืออะไร แต่ขอ ราชาหมูครับ ราชาหมู อืม คือก่อนอื่นเนี่ยผมต้องเคลียร์เจ้าหมูพวกนี้ก่อนไหมเนี่ย อืม อืม เคลียร์เจ้าหมูไปก่อน เพราะว่าผมคิดว่าน่าจะต้องสู้กับบอสว่ะท่านผู้ชม อา เออ เออ มาแล้ว อืม อืม โอ้ย เลือดเท่าไรอะ <laughs> เลือดเท่าไรเนี่ย อย่าพึ่ง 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 เออ มา มา 3,000 เลือด 3,000 เลือดเยอะนะ แล้วประเด็นคือกระสุนปืนก็ใกล้จะหมด มา โอ้ กระสุนปืนอันนี้หมดแล้ว อื้อฮือ เพิ่งจะเหลือ 2,000 ครับ หายไป 1,000 เดียว แล้วผมจะไหวไปได้ยังไงวะเนี่ย เหลือ 4 นัด โอ้โฮ ๆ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  คือมา มีด หลบได้ หลบได้ โอ๊ย โดด โดด โอ๊ย ได้อยู่ ได้อยู่ อืม โดด โดด อื้อฮือ เลือดหายไปเยอะ <laughs> โอ้ เกือบตาย เกือบ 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 มา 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 มาดิ โอ้ ผมไม่รอดแน่เลยว่ะท่านผู้ชม คือผมไม่มีอะไรเลย แล้วกูออกได้ไหมเนี่ย ออกก่อนได้ไหม อ้อ โอ้โฮ เกือบไม่รอดครับ Oh my god คือตรงนี้มีอาหาร <chuckles> คือตอนนี้เนี่ยผมต้องการกระสุนปืนเพิ่มอะสิ คือเกือบไปแล้วอะ แต่ว่าเราไม่มียาเหลือแล้วด้วยเปล่า เออ มี Med Kit เหลืออันหนึ่งครับ แต่ว่าไม่ใช้แล้ว อื้อฮือ เกือบไปครับเกือบไป ยังดีนะยังดีที่แบบว่าไหวตัวทันคือหมูเนี่ยน่าจะเลือดเหลืออยู่ประมาณ 2,000 อยู่เลยอะ เออมันยังเหลือเยอะอยู่เลยดิ โอ้กระสุนปืนโอ้หมาโอ้กัดแรง กัดแรงกระสุนปืนไรเฟิล คือตรงนี้สัตว์เยอะมาก คือต้องวิ่งโอ๊ยอะไรอะ อะไรอะ อืม ไม่ได้ อะไร <chuckles> เอออะไรไม่รู้แต่ที่รู้ว่าผมหยิบมาแล้วคือค้อนเทพเจ้าสายฟ้า เออเขาค้อนอะไรสักอย่างหนึ่งปืนกระสุนปืนพกกระสุนปืนโอ้ ต้องใช้ว่ะ Med Kit ใช้มาก่อน ดูดิค้อนเทพเจ้าสายฟ้าทำอะไรได้ ทุบอืม อืมอืม อุ๊ยใช้ได้นะเนี่ย ถือว่าแรงครับ เออผมว่าไหวว่ะ คือถ้าเกิดว่าเรามีค้อนเทพเจ้าสายฟ้าแล้วก็มีขวดยงขวดยาอะไรด้วยอะ เออไม่ใช่ขวดยาสิเป็นแบบแบนดง bandage อะไรไปเพิ่มสักหน่อยอะผมว่าไหวนะ อืมอันนี้มาแล้วก็กระสุนปืนโอ้กระสุนปืนเริ่มมีเยอะแล้วผมว่า ได้แล้วครับได้แล้วคือผมวิ่งไปเลยแล้วกันนะเออจะได้ไม่เสียเวลาท่านผู้ชมคือกระสุนอะไรเนี่ยเราน่าจะพร้อมแล้ว มา มาแล้วมาแล้วมาแล้วค้อนก่อนเลย ทดสอบด้วยค้อน อืมทดสอบมา มาคือหนีวงก่อนมาเอาหมูก่อนเคลียร์หมูเคลียร์หมูเออ โอ้เกือบตายเกือบตาย มาโอ้โฮเลือดเหลือน้อยมาก คือเกือบไปแล้ว มา มา ผมยิงผมยิง ผมสาดผมสาดผมสาด เฮ้ยเลือดจะหมดแล้วเลือดจะหมดแล้วไรเฟิล อืม โอ้ reload หน่อยเร็วนะ <chuckles> ไรเฟิล มาสิมาสิ มาสิมาสิครับ มาสิครับ มาสิครับผมแบบว่า อื้อฮือยิงช้ามากไรเฟิลน่ะ โอ้โฮก่อนอื่นเนี่ยผมว่าต้องเคลียร์หมูป่าก่อนว่ะ มาสิครับ ผมใช้ค้อนทอเนี่ยแหละเคลียร์เรียบร้อย เรียบร้อย หมูป่าไม่รอดแล้ว คือเป็นบอสหมูป่าครับ ซึ่งนอนร้องไห้เฮ้ยกล่องอะไรเนี่ย มีให้เราเลือกเหรอ เออหรือว่าเปิดได้เลยวะ คือผมเปิดกล่องเงินก่อนแล้วกันนะ กล่องเงินอันนี้ เป็น spear ครับคืออย่าบอกนะว่าผมไม่สามารถใช้อันนี้ได้โอ้ผมมีแบบอาวุธระยะประชิดแล้วผมจะต้องเอาอาวุธระยะประชิดออกก่อนเหรอเดี๋ยวๆลองเอาขวานออกแสดงว่า ค้อนดีกว่าท่านผู้ชม เออแต่ว่าผมได้อันนี้มาไง อื้อฮือ เก็บค้อนเข้ากระเป๋าได้ไหม <chuckles> เออเดี๋ยวลองใช้ดูนะครับว่ามันดีขนาดไหนก่อนอื่นเนี่ยเดี๋ยวผมเอาอันนี้มาอันนี้เนี่ยผมคิดว่าน่าจะเป็นกล่องเพชรใช่ไหมเออใช่ๆ อันนี้เป็นกล่องเพชรครับเดี๋ยวเก็บเพชรมาด้วย คืออีกอันหนึ่งเป็นกล่องของอ๋อมีเวลา reset ด้วยทุกๆ20นาทีครับและเหมือนว่าผมจะเจอหมูป่าครับเดี๋ยวลองใช้ดูสิ เออ ก็ใช้ได้นะ เออ แล้วแบบตีแล้วติดพิษด้วยครับ ผมว่าก็โอเค แต่รู้สึกว่าเหมือนค้อนเนี่ยจะดีกว่า เออ ค้อนเหมือนจะแรงกว่าครับ แต่ว่าไม่ติดสถานะอะไร แต่แรงกว่า เออ ผมว่าแบบนี้ก็โอเคแล้วครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้เนี่ยก็ลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้เนี่ย สวัสดีครับ